สวัสดีครับมาแล้วครับเรื่องเล่าในเล้าไก่ฮะหลังเกมที่เราชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้สามประตูต่อสองนะครับ จากที่เตะดึกๆนะฮะตีสองครึ่งเนี่ยทำให้ตาสว่างขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาแล้วมันก็สนุกตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ เอ่อเริ่มต้นด้วยความสดชื่นของเกมรุกนะครับเพราะว่าได้เจมส์เมดิสันกลับมาถึงแม้ว่าเกมนี้ บทบาทอิทธิพล ภาพรวมๆของเขานะครับอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชี้ เกมชนะหรือว่าแพ้ มากขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามีบทบาทตามที่ควรจะเป็นนะครับที่แน่ๆก็คือว่ามันทำให้คนอื่นๆที่รายล้อมเขาเนี่ยนะฮะรู้ว่าควรจะสร้างจังหวะเกมรุกยังไงมีจังหวะจะโคนมีรูปแบบแบบแผนที่ที่มันดู ไม่สับสนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีเมดิสันเนี่ยก็เหมือนต่างคนต่างเล่นแล้วทำให้มันไม่มีจุดศูนย์กลางของคนที่จะ ชี้ทิศทางการเล่นเกมรุกได้นะครับแต่ว่าพอมาวันนี้มันเหมือนมันมันเติมเต็มมันรู้หน้าที่รู้บทบาทของตัวเองไปหมดนะฮะก็เลยเริ่มต้นด้วยการที่บุกเข้าใส่เลยครับเปิดเกมก็บุกเข้าใส่เบรนท์ฟอร์ดทันทีนะฮะเพราะว่าเราเป็นเจ้าบ้านแล้วก็อยากจะได้สามแต้มเพื่อขึ้นไปอยู่อันดับสี่บ้างเนี่ยนะครับก็ตามธรรมเนียมของเจ้าบ้านเลยก็คือ หา โอกาสนะครับเข้าไปครองบอลที่หน้าบ้านของเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าเจอการแพ็กเกมรับที่หนาแน่นเหลือเกินนะครับวันนี้เขาก็มาดีการเล่นเกมรับแล้วโต้กลับซึ่งลูกโต้กลับแต่ละลูกเนี่ยต้องขอชมเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำการบ้านมาดีมากนะครับเหมือนเขาแบบทั้งสัปดาห์เนี่ยผมว่าเขาจะต้องซ้อมรูปแบบเนี้ยในการรุกเร็วกลับมานะครับ ครองบอลก็เหนียวนะครับเสียบอลยากนะถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นที่สวนกลับมากันแค่ไม่กี่คนนะฮะแต่ว่าบอลสุดท้ายเขาค่อนข้างแม่นยำนะครับนี่คือจุดเด่นของเกม counter attack ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เราก็เจอปัญหาครับเมื่อเราดันขึ้นสูงแล้วเจอสวนกลับอยู่แบบนี้นะฮะ ข้างหลังเราเนี่ยนะครับก็เหลือผู้เล่นน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับตามธรรมชาตินะฮะพอบุกไปแล้วก็อาจจะลงไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอปัญหาแต่ปัญหาหนึ่งที่ใหญ่กว่าคือการเสียบอลหน้าปากประตูตัวเองนะครับก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยก็เสียมาแล้วครั้งสองครั้งแล้วผมเห็นแล้วว่าแหมดูเหมือนว่าจะเสียบอลเยอะเหลือเกินในเกมนี้นะครับ คิดอยู่ว่ามันอาจจะเป็นแผลที่จะทำให้เบรนท์ฟอร์ดเจาะตรงตรงจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วมันก็เป็นจริงๆนะฮะเมื่อ อูโดกี้นะครับเข้าไปเสียบอลที่ตรงกลางนะครับแล้วก็โดนแทงมาให้เอวานโทนี่นะครับเอวานโทนี่เนี่ยโอ้โหราคาถ้าบอกว่า ร้อยล้านปอนด์ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า ก็น่าจะคุ้มนะครับ <laughs> ดูจาก รูปแบบการเล่นนะครับเขาล้างสนามมา ครึ่งปีเป็นอย่างต่ำนะครับแต่ว่า กลับมาลงเล่นก็มาด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ มีความแข็งแกร่งมีความครบเครื่องคนหนึ่งนะครับสำหรับหัวหอกตัวเป้าแต่ว่าหลุดไปจังหวะนี้มุมมันแคบแล้วก็จำเป็นต้องยิงยัดแหละครับพอตบออกมาก็โมเปนะครับที่เข้าถึงบอลก่อนนะครับโรเมโรมาตามบล็อกแต่ว่าก็ทำได้แค่บล็อกแล้วบอลมันเปลี่ยนทางนะครับแต่ว่าก็ยังเข้าประตูอยู่ดีโมเปนี่ก็แสบนะครับ พอยิงได้เสร็จก็มาปาลูกดอกเลยนะฮะเพื่อเลียนแบบเจมส์เมดิสันต้องการยั่วยุนะฮะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็มี มีอีกหลายจังหวะนะครับที่เขาเป็นเป็นตัวตึงในสนามนะฮะถือว่าเป็นดาวยั่วของเกมเมื่อคืนนี้นะครับยั่วโมโหนะฮะ <laughs> ก็มาทำลายสมาธินักเตะสเปอร์ได้เลยแหละนะฮะแต่ว่า ก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่หลงเหลี่ยมถึงขนาดจะไปไปทำอะไรเขามากมายนะครับก็อาจจะมีแบบผลักๆดึงๆกันบ้างธรรมดานะครับ เสียประตูไปแล้วนะครับรูปเกมของสเปอร์ก็ยังเป็นแบบ เป็นแบบเดิมนะครับในการที่จะบุกปูพรมเข้าใส่นะฮะแต่ว่าเกมข้างหน้าเนี่ย ในครึ่งแรกนะเฉพาะครึ่งแรกติโมไวเนอร์ก็พยายามอย่างดีที่สุดนะครับในการเล่นริมเส้นวันนี้เขาเล่นบทบาทที่มีความกล้ามากขึ้นถูกวิจารณ์มากนะครับในช่วงสองนัดแรกที่เล่นให้กับสเปอร์แล้วยังไม่กล้าไปข้างหน้าเท่าไหร่แต่ว่าเกมเมื่อคืนนี้ไปถึงสุดเส้นหลังเกือบตลอดเลยแล้วก็ได้ผ่านได้เปิดเข้ามาดีบ้างเสียบ้างไม่เป็นไรแต่ว่านี่คือการสร้างโอกาสสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเองได้นะครับในครึ่งแรกก็อาจจะยังไม่เป็นผลเท่าไหร่นะครับมีลูกหนึ่งที่ยิงแล้วมันบดบด แต่เกือบจะเสียบโคนเสาเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันเพิ่มน้ำหนักไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับก็มีลุ้นอาจจะเป็นประตูแรกของเขาเลยก็ได้นะครับดูว่าการประสานงานทางซ้ายจะเป็นยังไงผมก็จับตาดูอยู่นะว่าเล่นกับอูโดกี้เป็นยังไงครึ่งแรกก็เหมือนกับว่ายังไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ก็ก็มีเล่นด้วยกันบ้างนะครับแต่ยังถือว่าเชื่อมกันน้อยน้อยไปนิดนึงนะครับในครึ่งแรก ส่วน ในแผงกองกลางนะครับโอลิเวอร์สกิป ซึ่ง ตอนหลังถูกเปลี่ยนออกในช่วง ครึ่งหลังเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเล่นสูงอีกแล้วนะฮะ ก็เหมือนกับว่านายแอนนี่ก็พยายามปั้นให้เขาเป็นเบอร์แปดนะครับเมื่อคืนนี้ก็ จะว่าไปแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็มีลูกแทงสวยๆให้ด้วยซ้ำไปนะครับให้คูลูเซฟกี้หลุดเข้าไปแต่ว่าคูลูนี่ก็ช้าไปหน่อยนะฮะเลยไม่ได้ยิงจังหวะสุดท้ายนะครับก็ ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีข้อผิดพลาดแต่ว่าไอ้ลูกที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็มีแค่ลูกนี้นะฮะนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่เห็นความโดดเด่นอะไรมากมายซึ่ง ตอนหลังเนี่ยก็เปลี่ยนกองกลางตัวรับออกเลยสองคนนะครับทั้งเบนทันกูแล้วก็สกิปนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนฮอยเบียร์ลงมาเหมือนกับนายแอนจะจะรู้สึกแล้วว่า ตอนนี้ถึงเราจะส่งมิดฟิลด์ตัวรับลงมาพร้อมกันสองคนยังไงไม่มีประโยชน์นะครับในเมื่อว่า มิดฟิลด์ตัวรับแท้ๆเนี่ยมันมีอยู่คนเดียวส่วนอีกคนหนึ่งต้องไปช่วยเกมรุกเพราะนั้นเอาคนที่มีฟังก์ชันเกมรุกที่ดีๆลงมาเลยดีกว่านะครับก็เลยเป็นโอกาสของเบรนแนนจอห์นสันลงมาด้วยนะครับทำให้ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับมีความเร็วทั้งคู่นะครับทั้งทีโมแวร์เนอร์แล้วก็ เบรนแนนยอห์นสันแล้วก็หุบคูลูเซฟกี้เข้ามาเป็นหน้าต่ำนะครับแล้วก็ถอยเมดิสันลงมาต่ำอีกนิดนึงนะฮะก็ไม่มีปัญหาพอคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ เนี่ยฮะนำมาซึ่งการได้ประตูเร็วด้วยเหมือนกันอูโดกี้ก็ โชว์ให้เห็นเลยนะครับว่า วันนี้มุ่งมั่นจริงๆนะถึงแม้ว่าจะผิดพลาดจะเหม่อจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยังไงก็ตามก็ยังพยายามเล่นเกมอยู่แล้วก็ เติมขึ้นมานะครับจ่ายบอลออกให้ติโมไวเนอร์กระชากไปแล้ว รอจังหวะ หักคืนกลับมาให้นะครับอูโดกี้เติมขึ้นไปยิงอีกทีหนึ่งนะครับแม้ว่าจะติดแต่ว่าก็ยังยิงได้ในจังหวะสุดท้ายก็เสมอได้ หนึ่งหนึ่ง พอประตูตีเสมอมาเร็วตอนนี้ใจก็มาเลยเพราะว่านักเตะเกมรุกนี่เต็มไปหมดนะฮะข้างหน้าเนี่ยพร้อมจะพุ่งไปอยู่แล้วนะครับประตูที่สองนะฮะก็มาจากความยอดเยี่ยมของติโมไวเนอร์อีกติโมไวเนอร์เนี่ยกระชากเปลี่ยนสเต็ปขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วก็จ่ายมาด้วยซ้ายเสาสองมีจอห์นสัน แลบขึ้นมาวันนี้จอห์นสันเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นมากมายนะครับแต่ว่าพอลงมาก็ก็ยิงได้เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่า ยืนกดนะฮะแบ็คของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ซึ่งถือว่ามันก็ช่วยกดดันได้ดีนะครับเมื่อมีพวกจอมเทคนิคมีความเร็วทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับพอได้ สองหนึ่ง แล้วประตูที่สามก็ไหลมาเทมาครับคราวนี้ก็เป็น จังหวะที่ทะลุขึ้นมาของเจมส์เมดิสันบ้างยิงติดบล็อกแต่ว่าบอลก็ยังอุตส่าห์มาเข้าทางริชาร์ลิสันที่ยิงเข้าไปริชาร์ลิสันวันนี้ก็ทุ่มเทนะครับอลองยิงมาหลายครั้งนะฮะทั้งครึ่งแรกก็มีความใกล้เคียงครึ่งหลังก็มาทำประตูได้แล้วก็ในเกมรับก็ยังขยันเหมือนเดิมนะครับไปช่วยสกัดลูกสำคัญสำคัญหลายต่อหลายครั้งนะครับนี่คือ สิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับสปิริตของทีมแม้ว่า จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เป็นรองไปแล้วนะครับหาวิธีทางกลับมานะครับก็หาได้เนี่ยนี่ฮะก็ ผมว่า เกมนี้ก็ นะคือ ดูแล้วมันก็มันก็ดีนะครับในในเรื่องของความคึกคักของสปิริตแต่ว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่าความผิดพลาดในในแดนหลังนะครับโดยเฉพาะหน้าปากประตูเนี่ยนะฮะลูกที่เสีย สองสาม ที่ไล่กลับมาเนี่ยก็จากอูโดกี้ที่คือหลังพลาดนะครับเขาก็บอกด้วยภาษากายเลยว่าเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นนะฮะเอ่อคือ ทำท่าเงี้ยทำท่าเงี้ยคือเขาไม่เห็นว่าโทนี่อยู่ตรงนั้นนะครับเอวานโทนี่ก็ ฉวยโอกาสนะครับยิงเข้าไปนะ คราวนี้มาดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับจากคลิปที่แล้วครับ ว่ายังไงกันบ้างคุณทวินครับบอกว่าเชียร์สเปอร์มา สามสิบห้า ปีแล้วก็ใจมันรักเห็นสเปอร์ได้แชมป์สองครั้งชิง เอฟ เอ ครับกับฟอเรสต์เดดวอลเกอร์สกัดเข้าประตูตัวเองสเปอร์ชนะได้ แชมป์ครั้งที่สองน่าจะชิงกับเชลซี ใช่ไหมฮะ ถ้วยโคคาโคล่าครับยูเวเซนยิงชนะมันนานมาแล้วนานมาแล้วอยากให้สเปอร์ได้อีกสักทีครับเอ่อที่จริงก็มีแชมป์ลีกครับนะฮะในช่วงยุคหลังๆนี้ก็มี เอ่อ ที่ อยู่ในยุคของ คนเดลามอสนะครับ ก็ได้แชมป์นะครับ อืม เอ่อ คุณซาดานะครับบอกว่าเชียร์สเปอร์ทุกนัด เพราะสเปอร์คือทีมรักครับเยี่ยมเลยนะครับ แหมเมื่อคืนนี้ก็ทำเอาตาสว่างเลยนะฮะจากงวงเงียงวงเงียอยู่นอนไม่หลับเลยอ่ะคุณอัครพงศ์นะครับบอกว่าติดตามทุกคลิปครับขอบคุณมากๆเลยน้องมินมินบอกว่าช่วงนี้สเปอร์ซื้อแหลกสงสัยจะเอาแชมป์ปีหน้าคุณโอบ้านลูกชิ้นบอกว่าขอโทษด้วยครับที่หายไปหลายคลิปผมมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นิดหน่อยบวกกับงานที่มากกว่า แต่ผมกลับมาแล้วติดตามตลอดเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมขอบคุณมากเลยครับ คุณปิยะนะครับบอกว่าความห้าวที่แอดว่านั้นเรียกว่าความก้าวร้าวในขณะการแข่งขันกีฬาหลายปีที่แล้วจุดนี้ไก่เราหายไปจำไม่ได้แล้วว่าคนสุดท้ายเป็นใครถ้านักเตะมีโมเมนต์นี้รับรองเกมสนุกดุดันมากขึ้นกว่าเดิมจำเป็นฮะจำเป็นมากๆเลยนะครับความห้าวความ aggressive นะฮะในเกมกีฬาเนี่ยคือมันมันจะช่วยให้เป็นเกราะป้องกันตัวได้แต่ไม่ใช่การห้าวแล้วไปแบบมีเรื่องมีราวอะไรแบบนั้นนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อ๋อคุณ สันทิตินะครับบอกว่าผมว่ามันกรณีเดียวกันนะคืออยากไปอยู่ที่เล็กกว่ามีโอกาสมากกว่าทั้งราดูกับนูซ่าอ๋อผมพูดถึงว่าราดูกับนูซ่าเนี่ยมันมันคนละกรณีกันก็คือว่าเหมือนกับความความคิดเห็นมันแตกต่างกับกับเอเย่น คือคนนึงเนี่ยเอเย่นอยากมาเราส่วนอีกคนนึงเอเย่นไม่อยากมาเราอ่ามันก็เลยต่างตรงนี้แต่ถ้าคุณบอกว่ามันมันเป็นกรณีเดียวกันคือนักเตะอยากมาทีมเล็กมากกว่าอันนี้ก็ถูกถ้ามองในมุมนั้นนะครับแต่ว่ามุมที่ผมอธิบายไปคือคือมันแตกต่างตรงที่ว่า อีกกรณีหนึ่งอ่ะ ลาดูดาคุซินเนี่ยนักเตะอยากมาแต่เอเย่นไม่อยากมาส่วนนูซ่าเนี่ยเอเย่นอยากมาแต่นักเตะไม่อยากมา <laughs> งงไหมโอเคอ่ะเอาเป็นว่าเรามองคนละมุมกันเท่านั้นเองนะครับ คุณ โอ้นะครับบ้างลูกชิ้นบอกว่ายืนยันคำเดิมครับเราไม่รู้อนาคตว่า ใครจะมาแล้วเล่นดีไม่ดีแต่ที่แน่นอนคนที่เขาพร้อมและเต็มใจที่จะมาครับขอคนที่เขาพร้อมและเต็มใจมาถูกต้องเลยครับถ้ามีใจมันก็ชนะไปเกินครึ่งแล้วล่ะนะครับคุณคมสารบอกว่าใครที่อดนอนคืนนี้รับรองว่าต้องถือว่าคุ้มค่ามากเพราะทั้งสเปอร์และเบรนท์ฟอร์ดเล่นสุดมันเป็นเกม entertain จริงๆครับไวเนอร์ถึงจะยิงไม่เก่งแต่ก็ assist ได้สองประตูนะครับลูกสองส่งมาสวยมากจอห์นสันแค่แตะเบาๆก็ได้ประตูแล้วลูกสามริชายิงได้ดีนะครับเหมือนจะลอดขาประตูเข้าไปลุงแอนบอกเป็นเกม entertain ครับสนุกมากๆตอนนี้แฟนบอลหลายคนคงติดตามดูสเปอร์เยอะขึ้นเพราะดูแล้วได้ลุ้นทุกเกมผมก็เอาใจช่วยนะครับทุกๆคนโดยเฉพาะติโมไวเนอร์ที่เขามีฝันร้ายกับพรีเมียร์ลีกแล้วพอมาเริ่มต้นกับสเปอร์เองเขาก็แบบใช้โอกาสเปลือง ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าแต่ว่าเริ่มมี assist แล้วแล้วนะครับผมว่ามันกำลังดีขึ้นดีขึ้นนะครับให้กำลังใจเขาด้วยคุณ เอฟ จี เอฟ จี นะครับบอกว่าใครไม่มีใจก็ปล่อยเขาไปดีแล้วอย่าไปฝืนนะฮะถูกต้องครับ คุณเดอะเล็กนะครับบอกว่าอยากได้นูซ่าครับโอ้ตัวนี้คง คงไม่ ไม่น่าจะได้กลับไปคุยกับนูซ่าแล้วนะครับเพราะว่าสเปอร์เองก็ไม่อยากแย่งแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่บอกว่า ทาง ตัวนักเตะ ตัดสินใจ ซบเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ว่าพอตรวจร่างกายแล้วมีปัญหาเล็กน้อยนะครับทาง ทางสโมสรเขาก็เลยขอลดราคาลงมานิดนึงนะครับเลยไม่รู้ว่า สรุปแล้ว เขาจะยอมลดราคาให้หรือเปล่านะครับแต่ว่าปลายทางก็ยังอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับไม่น่าจะมาสเปอร์แล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ยังมีข่าวกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ อยู่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า คอนเนอร์กาลาเกอร์นี่จะลงเอยยังไงนะครับแต่สำหรับผมแล้วกับแปดสิบล้านปอนด์นะผมเฉยๆมากเลยนะครับเห็นไอวานโทนี่เล่นเมื่อคืนนี้ผมว่า เพิ่มเงินอีกนิดนึงแล้วไปซื้อไอวานโทนี่ดีกว่า <laughs> ชอบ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 หรือว่าจะเอาโมเปอืมอันนี้ตัวตึงไม่เอาดีกว่านะครับโอเคนะฮะเจอกันประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ